สวัสดีจ้าครับตื่นแล้ววันนี้เราจะกลับกรุงเทพกันนะไป เดี๋ยวว้าไปเจอกันที่รถ วาร์ปมาอยู่ในรถแล้วตอนนี้กูมาอยู่กรุงเทพแล้วนะจริงๆกูมาแวะเมกาบางนาเพราะว่ากูคิดว่ากูอยากจะไปดีแคมรอนแต่กูเพิ่งมารู้ว่าดีแคมรอนมันอยู่คนละที่กับเมกาบางนาไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วก็มีธุระอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวต้องไปเซ็นนู่นนี่นั่นของพ่อที่โรงพยาบาลนะก็เลยจะต้องไปเอาเอกสารที่บ้านแม่ก่อนเอกสารพวกแบบประชาชนอะไรเงี้ยของพ่อที่บ้านแล้วก็เข้าไปที่บ้านเอาเอกสารไปให้พ่อแล้วก็ให้ที่โรงพยาบาลเซ็นอะไรเงี้ยไปเซ็นที่โรงพยาบาลซึ่งกูก็นั่นแหละนับหน้าที่นี้เพราะว่าแม่ยังดูแลตรงนั้นอยู่ แล้วก็ส่วนเรื่องงานก็มันยังแก้ไม่ออกว่ะเมื่อเช้ากูนั่งงมก่อนที่จะออกมาเนี่ยแม่งไม่ออกเดี๋ยวอาจจะต้องมีปรึกษาพี่อ้นหรือใครคนอื่นนะตอนนี้ปวดฉี่มากเดี๋ยวกูลงไปฉี่ที่เมกาก่อน ตอนนี้กลับมาที่ห้องเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารถแม่งติดสัตว์เลยเฮียกูเข้าไปเมกาใช่ไหมเมกาบางนาแล้วแม่งแบบวุ่นวายอ่ะเฮียแม่งรถติดแล้วกว่าจะแบบมาถึงแม่งโอ้เหนื่อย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 แต่ว่าตอนนี้โอเคขึ้นแล้วกำลังฮิวแล้วเดี๋ยวกูน่าจะไปไม่ทันที่จะเอาเอกสารไปให้พ่อที่โรงพยาบาลแล้วก็โทรคุยกับที่ทางโรงพยาบาลว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้แต่เดี๋ยวจะเข้าไปเอาเอกสารที่บ้านแม่ก่อนมาไว้ที่ตัวเองพรุ่งนี้ก็จะได้ขับไปที่โรงพยาบาลเลยทีเดียวนะง่ายๆแต่คิดอยู่เหมือนกันว่าจะแว้นไปดีไหมเพราะแว้นไปอาจจะเร็วกว่าหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้แต่ว่าตัวงานวันนี้ไอ้ฟอนต์น่ะกูแบบนั่งพลิกแพงแบบหลายทีมากเลยตอนรถติดในรถกูก็นั่งทำอยู่แม่งไม่ได้เว้ยแม่งแบบโอ้ปวดหัวเมื่อกี้นั่งคุยกับพี่อ้นพี่อ้นเขาออกรถใหม่เว้ยไอออนเดี๋ยวไว้วันไหนเราจะแวะไปดูนะว่ารถพี่อ้นเขาเป็นยังไงให้พี่อ้นเขารีวิวแต่ตอนนี้เหมือนบ่นว่าหลังคามันไม่พอหลังคาของเขาเดี๋ยวยังไงตอนนี้ขอนั่งทำงานก่อนเดี๋ยวเสร็จอะไรยังไงเดี๋ยวจะออกไปเอาเอกสารกับแม่โอเค กลับมาจากไปเอาเอกสารที่แม่เรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้มาพักผ่อนกูรู้สึกปวดหัวหน่อยๆว่ะ น่าจะเป็นเพราะไปเจอรถติดมาละมั้งแต่ให้รีวิวเมกาพลาซ่าไม่ใช่ดิเมกาบางนาครั้งแรกของการไปเดินเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งใหญ่จริงแม่งใหญ่แบบแม่งสมกับคำว่าเมกาเมกาแม่งใหญ่แบบ โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่แล้วแม่งยังต่อไปอีเกียอีกแม่งแบบโอ้ยเมื่อยอ่ะคือออกกำลังกายได้เลยอ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าสมมุติว่าเราไปเมกานะเราเดินสัก2รอบนะปุ๊บแล้วกินข้าวโอ้จบเลยเป็นการ cardio ที่ยอดเยี่ยมแม่งใหญ่แม่งแบบใหญ่มากๆอ่ะแบบ ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบกูเดินไปเดินมากูหลงเลยกูหลงแบบกูไม่เคยต้องเดินห้างแล้วไปถามพนักงานนะถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ว่ากูอยากไปที่ตรงไหนแบบเร็วๆมากๆอ่ะแต่นี่มึงแม่งแบบทางออกอยู่ไหนวะเนี่ยกูจำไม่ได้เหี้ยแม่งแบบกูใหญ่จริงแต่ว่าอีเกียยังไม่ได้ลองไปเดินเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยไปเดินนะเพราะว่าใกล้ออฟฟิศกูเลยเดี๋ยวตอนนี้พักผ่อนดู YouTube ก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยยังกินไม่ออกว่าจะกินอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน เมื่อกี้อยู่ๆกูก็อยากกินบะหมี่แห้งที่ตลาดพลูนะเจ้านี้เป็นเจ้าที่พ่อกูซื้อให้กินตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยประถมเลยคือเจ้านี้เนี่ยแม่งมีความแบบ nostalgia กับกูเหมือนกันนะคือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เจ้าที่ nostalgia ต่างล้มหายตายจากไปเยอะมากๆเลยไอ้เจ้าที่แบบยังอยู่ซึ่งเจ้านี้ดีใจมากที่เขาสืบทอดให้รุ่นลูกแล้วตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นรุ่นลูกเขามั้งกูจำได้ว่าตอนกูไปกินอ่ะอาม่าแบบแก่ๆเลยเป็นคนทำแล้วจนตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นลูกหรือรุ่นหลานนะไม่แน่ใจแล้วมาเป็นรุ่นแม่ลูกก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันนานมากๆแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะลองกินดูว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะมารีวิวแล้วกันนะหิวมากเลย <sighs> กินข้าวกัน กินเสร็จเรียบร้อยแล้วกูแอบเพลียๆง่วงๆไปนิดนึงนะรสชาติแม่งอร่อยสัตว์เลยอะมันแบบมันไม่ได้อร่อยด้วยความที่แบบ complex แล้วมันก็ไม่ได้อร่อยด้วยแบบแต่มันอร่อยด้วยความ nostalgia มันแบบเส้นเนี่ยมันมีกลิ่นแบบ clean เหมือนเดิมลูกชิ้นกุ้งที่มันเหมือนเดิมมันแบบโอ้ นึกถึงตอนที่พ่อขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อให้เลย แต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์จากนี่ไปในวันที่รถไม่ค่อยติดอ่ะ15 นาทีถึงแล้วนุ้ย15 นาทีถึงตลาดพลูนะ ดีเหมือนกันไปทางเส้นราชพฤกษ์สำหรับวันนี้น่าจะพอเท่านี้เดี๋ยวจะไปอาบน้ำปะแป้งแปรงฟัน แล้วก็ตัดคลิปนี้นะยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับยังไงเจอกันพรุ่งนี้เจอกันทุกวันได้เลยบ๊ายบาย